สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ แล้ววันนี้เราก็เข้ามาอยู่กับภายในรถ Toyota Fortuner TRD ครับ กับหน้าจอยักษ์ใหญ่เลยครับ หน้าจอ 9 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa-Core RAM 4 ROM 64 ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug And Play ทั้งหมดครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมาชมบนหน้าจอครับไม่ว่าจะเป็น Joox Music นะครับ Google Map หรือว่า Youtube ครับ เดี๋ยวไปชม Youtube กันครับ Youtube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ The Voice Thailand นี่ครับ สะดวกสบายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ หน้าจอใหญ่เต็มตาครับ
เวลาเมื่อเหยียบปนาพังเลิกที่เลิ
ภาพคมชัดสีสดใสครับ
แสงไฟในมือของเขา อย่ามัวไปจ้องติด
โอ้สวยงามครับ
คนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ผัว เก็บเงิน
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
แล้วพี่ มา
นอกจากนี้นะครับท่านยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ เราไปยัง Joox Music ครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ Joox Music ครับ ฟังเพลงไทยเพลงสากลครับ ที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟัง Joox นะครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และนอกจากนี้นะครับยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับ ท่านสามารถโหลด USB หรือ Hard Disk นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ High Def ต่างๆครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห กระหึ่มเหนือลงหนังครับ ในส่วนของกล้องมองหลังยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ พอคืนเกียร์กลับมาหน้าเดิมครับ ลงตัวครับกับเทคโนโลยีสุดล้ำในรถ New Toyota Fortuner TRD คันนี้ครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อคอมเมนต์ที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ